ภายในพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั้น มีส่วนจัดแสดงที่น่าสนใจส่วนสำคัญคือ ชุดไทยพระราชนิยม
ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบเนี่ยก็ ถ้าจะให้ เรียกกันในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าชุดไทยทั้ง 8 แบบนั้นเนี่ยก็เป็นชุดไทยประจำชาติ บางทีคนส่วนมากก็อาจจะไม่รู้ว่าชุดไทยที่เห็นกันอยู่เนี่ยมาจากไหน จุดเริ่มต้นก็คือมาจากเป็นชุดไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงคิดค้นขึ้นมาเพื่อทรงใส่เสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการในปี 2503 โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่ชุดไทยในดินแดนห่างไกลที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือน ด้วยการทรงฉลองพระองค์ชุดไทยเพื่อแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีและงานฝีมืออันงดงาม
ในอดีตเนี่ย ชุดไทยก็จะเป็นการนุ่งห่ม โดยที่ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละสมัย ก่อนหน้าที่จะมีชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตะวันตกอย่างเต็มที่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยถือว่าการทำชุดไทย8แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ได้ลงเป็นลายลักษณ์อักษรว่านี่คือชุดไทยหรือชุดประจำชาติที่เราใช้กันปัจจุบันนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าที่ทำให้ คนไทยในทุกวันนี้เนี่ยมีชุดไทยประจำชาติอยู่